สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง กลิ่นเท้านะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ ใครที่มีปัญหากลิ่นเท้านะคะ หรือว่าเป็นเชื้อราที่เล็บเท้านะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของบันตันนะคะ เป็นตัว น้ำส้มแช่เท้าบันตันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ขวดหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ น้ำส้มแช่เท้าบันตันนะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง เท้ามีกลิ่นนะคะ ก็เท้าเหม็นตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ลองซื้อไปใช้ดูนะคะ แล้วก็สินค้าเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มีวางขายที่ร้านออนไลน์นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็วิธีการแช่เท้านะคะ มาดูกันเลยค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ก็เทตัว น้ำส้มไม้ไผ่สำหรับแช่เท้ายี่ห้อบันตันนะคะ เทลงในอ่างที่เตรียมน้ำอุ่นทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ ลงไปประมาณ1ต่อ10นะคะ1ต่อ10นะคะ ก็น้ำส้ม1ส่วนนะคะ แล้วก็น้ำ10ส่วนนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถแช่เท้าลงไปในน้ำอุ่นได้เลยนะคะ แช่ประมาณ 20 นาทีต่อ1ครั้งนะคะสำหรับคนที่ต้องการรักษาโรคผิวหนังที่เกิดบนเล็บเท้านะคะ เกิดบนผิวหนังที่เท้าหรือว่ากลิ่นเท้าต่างๆนะคะ สามารถ รักษาได้นะคะ โดยการแช่แบบนี้นะคะ ประมาณ 5-7 ครั้งนะคะ อาการกลิ่นเท้านะคะ หรือว่าเชื้อราบนเล็บเท้าเนี่ยก็จะค่อยๆหายไป จะสังเกตได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ต้องการรักษากลิ่นเท้านะคะ สามารถซื้อน้ำส้มแช่เท้าบันตันไปใช้นะคะ เพื่อรักษาอาการกลิ่นเท้าได้นะคะ